Beauty Gem นะครับทำธุรกิจผลิตอัญมณีนะครับแท้ส่งออกนะครับแล้วก็จัดจำหน่ายภายในประเทศด้วยนะครับแล้วก็อัตราส่วนของการ จำหน่ายก็จะอยู่ที่ 92% ส่งออกครับแล้วก็ภายในประเทศอีก 8% ครับทุกธุรกิจมีการแข่งขันสูงนะครับแต่เนื่องจากเราอยู่ในธุรกิจนี้มานานเราก็ค่อนข้างเข้าใจรูปแบบแล้วก็ความชัดเจนความต้องการของลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นอัญมณีก็เช่นกันแข่งขันสูงมากนะครับทุกวันทุกตลาดจะไม่เหมือนกันเราก็ต้องมีทีมที่จะต้องมีสร้างสรรค์นวัตกรรมให้กับลูกค้าใหม่ๆนะครับการที่เรามีเทคโนโลยีเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็ทำให้เราล้ำไปกว่าบริษัทอื่นนะครับเพราะว่าตัวเองเข้ามาทำงาน 22 ปีแล้วอยู่ตั้งแต่ยุค Telex อาจจะทันอยู่นะครับ ส่งมาปุ๊บรอได้วันหนึ่งส่งกลับเร็วกว่านั้นอีกมาเป็นแฟกซ์ลูกค้าก็จะเขียนคำสั่งออเดอร์มาเต็มหน้าแฟกซ์ต่อมาคือยุคอีเมลจริงๆยุคอีเมลนี่ทำให้ยอดขาย Beauty Gem ขึ้น 3 เท่าเลยด้วยครับ ในช่วง 7 ปีเพราะมันเร็วไปหมดพออีเมลมาถึงปุ๊บออเดอร์ปุ๊บตอบกลับต้องตอบกลับเป็น real time พออีเมลเข้ามือถือได้ถึงตัวเราเลยเราไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธคือเทคโนโลยีดีมากเราก็คือเหมือนกับทำงานให้ on time แล้วก็เป๊ะมากขึ้นมันก็เพิ่มกระตุ้นยอดขาย เครดิตคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับความมั่นสัญญาความซื่อสัตย์ตรงต่อเวลาแล้วก็ real time ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะว่า Marketing ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปทุกวัน ทาง Beauty Gem นะครับก็ใช้บริการของทาง True นะครับก็เช่นในส่วนของแน่นอนครับก็คือโทรศัพท์ที่เราใช้การติดต่อสื่อสารโดยระบบของ True และในเรื่องของสาขาเนี่ยเราใช้ในระบบเรียกได้ว่าเราใช้ real time นะครับเวลาเราจะตรวจสาขาเราจะลิงก์เข้าไปกดดูเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปกดดูว่าพนักงานทำอะไรอยู่บ้างมีอะไรอยู่บ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆที่เราสมัครลงไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้เกือบทุกของทุกแอปพลิเคชันก็มีอะไรเข้ามาก็เรียกได้ว่าใช้หมดนะครับก็เหมาะสำหรับผู้บริหารเพราะว่าเราอยากจะอัพรู้ข่าวสารตลอดเวลาแล้วก็นำข่าวสารนั้นเนี่ยมาปรับแล้วก็มาปรับปรุงองค์กร True เข้าใจลูกค้าศึกษาความต้องการของลูกค้าลูกค้าเองอาจจะไม่ทราบก็ได้ว่าต้องการอะไรถ้าไม่มีเทคโนโลยีธุรกิจสมัยนี้ไปไม่รอดครับ ต้องพึ่งเทคโนโลยีเป็นหลักเลยครับ